สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม The Ragnarok และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ และหากใครอยากดูข้อมูล Google Sheet The Ragnarok นะครับ ก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูล monster ในแผนที่ต่างๆ ข้อมูลการแล้วก็ข้อมูล skill ของแต่ละอาชีพ ถ้าอยากดูง่ายๆก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger เข้ามาได้นะครับ ในคลิปนี้พามาชมจุดฟาร์มยอดนิยมในเกม The Ragnarok กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มที่เรือล่มชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่ง monster ใน map นี้จะมีเลเวลอยู่ที่ หกสิบ ทุกตัวเลยนะครับ วิธีการไปก็คือให้ไปที่หน้า monster แล้วก็เลือกไปที่เลเวล ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่บริเวณด้านล่างหน่อย จะเห็นว่ามีโซนที่เป็น monster Poison Spore Whisper Hydra Kuge แล้วก็ Pirate Skeleton นะครับ ก็กด warp ไปได้เลย จุดฟาร์มที่ดีมากๆก็คือบริเวณด้านขวาล่างตรงนี้แหละครับ ที่จะมีคนเนี่ยมาฟาร์มเยอะมากๆ แล้วก็ทุก channel เนี่ยจะมีคนเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่เขาเริ่มฟาร์มกันได้แล้ว อย่างนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเซิร์ฟเวอร์ที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่คนเริ่มจะเลเวลหกสิบ แล้ว แล้วก็มาฟาร์มที่นี่กัน สาเหตุที่คนมาฟาร์มจุดนี้เยอะเนื่องจากว่ามอนจะเกิดกระจุกตัวบริเวณขวาล่างตรงนี้นะครับ อย่างในหน้าจอก็คือจะมาฟาร์มกันทั้งปาร์ตี้เลยนะครับ ตัว Wizard ก็ใช้ skill Soul Strike ตัวของอาชีพ Hunter ก็ใช้ skill Double ส่วน Priest ก็ใช้ skill Holy Light กับ Sup นะครับ เพื่อทำให้แม็กนัทเนี่ยไล่ได้ไวขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดู channel สองกันนะครับ ว่ามีอาชีพไหนบ้าง ก็จะมีเหล่าอาชีพ Priest เช่นเดียวกัน แล้วก็ Wizard ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมี Hunter ด้วย แต่ channel นี้เขามี Wizard ใช้ Storm Gust กับ Meteor Storm ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดู channel สามบ้าง ส่วน channel สามก็จะมี Hunter เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Wizard ด้วย แล้วก็มีอาชีพ Priest กับ Ash ด้วยนะครับ ซึ่งสมมุติว่าสถานการณ์จริงคนเยอะมากๆเนี่ยผมแนะนำว่าอาชีพตีใกล้ไม่ควรมา เนื่องจากว่ามันจะตีไม่ทันอาชีพที่ตีไกลอย่างเช่นพวก Wizard Soul Strike Hunter สาย burn หรือว่า Priest สาย Holy Light นะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าใน map นี้เราควรใช้การ์ดอะไรมาตีน่าจะคุ้มที่สุดนะครับ monster ที่เกิดในจุดนี้จะมีทั้งหมด ห้า ตัวได้แก่ Hydra Whisper Kuge Poison Spore แล้วก็ Pirate Skeleton นะครับ monster ทุกตัวมีเลเวลหกสิบซึ่งดีมากๆ เนื่องจากว่าถ้า monster เลเวลหกสิบเอ็ดจะมีเลือดกระโดดไปที่ประมาณ สามหมื่น นะครับ ผมยกตัวอย่างในหน้าจอก็คือปูป้าเวลหกสิบมีเลือดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ส่วน monster วิลโลเลเวลหกสิบเอ็ดมีเลือดกระโดดไปที่ สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับ ซึ่งพอ monster ทั้งห้าตัวใน map นี้มีเลือดแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ทำให้การสังหาร monster ของแต่ละอาชีพเนี่ยฟาร์มได้ไวขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อดีของ map นี้เลยนะครับ ต่อมามาดูกันนะครับว่า monster แต่ละตัวมีธาตุเผ่าแล้วก็ขนาดอะไรบ้าง Hydra เป็นธาตุน้ำเผ่าพืชแล้วก็ขนาดเล็ก Whisper เป็นธาตุ Ghost เผ่า Demon แล้วก็ขนาดเล็ก คูเก้เป็นธาตุน้ำเผ่าปลาแล้วก็ขนาดเล็ก Poison Spore เป็นธาตุพิษ เผ่าพืชขนาดกลาง แล้วก็ Pirate Skeleton เป็นธาตุ Undead เผ่า Undead แล้วก็ขนาดกลางนะครับ ซึ่งอย่างพวก Hunter เนี่ยสามารถใช้ลูกธนูลมมายิงก็ได้ เพราะว่าได้ damage เพิ่มกับพวก Hydra แล้วก็คูเก้นะครับ แล้วก็ทำให้ยิง Whisper เข้าด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นธาตุ Ghost ส่วนการ์ดอาวุธที่เอามาใส่เพื่อฟาร์มใน map เนี้ยเนื่องจากว่า monster มันมีหลายเผ่าหลายธาตุนะครับ ก็แนะนำเป็นการ์ดขนาดละกันก็คืออย่างการ์ด Desert Wolf ตีขนาดเล็กก็ได้แก่ Hydra Whisper แล้วก็คูเก้หรือว่าใส่คนเหมืองก็ได้เอาไว้ตี monster Poison Spore แล้วก็ Pirate Skeleton นะครับ ซึ่งการ์ดคนเหมืองมันยังไม่มีให้ฟาร์มในช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่าการ์ด Desert Wolf เนี่ยมีให้ฟาร์มช่วงต้นเกมก็คือเลเวลสามสิบห้า หรือถ้าเกิดหาการ์ดเหล่านี้ไม่ได้จริงๆ ก็ใส่การ์ดทั่วๆไปอย่างการ์ดที่บวก critical ก็ได้ อย่างเช่นการ์ด Lunatic กระต่ายขาว หรือว่าการ์ดหมาป่าฟ้าที่บวก เอ ที เค แล้วก็ค่า critical แล้วก็การมาฟาร์มใน map นี้มีการ์ดม่วง drop ถึง สี่ ตัวเลยก็คือ Hydra Whisper Poison Spore แล้วก็ Pirate Skeleton ส่วนคูเก้เป็นการ์ด tier E นะครับซึ่งบวกค่า AGI ในเครื่องประดับ การ์ด Hydra ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นการ์ดที่ใส่ในอาวุธแล้วก็ตี monster กึ่งมนุษย์แรงขึ้น ทำให้การฟาร์ม map นี้ได้ทั้งเวลไวด้วยแล้วก็ได้ลุ้นการ์ดที่เป็นการ์ด rare ด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำจุดฟาร์มเลเวลใน map เรือล่มชั้นที่หนึ่งนะครับเผื่อใครจะได้วางแผนไว้ว่าจะได้มาฟาร์ม map นี้ก่อนใครเนี่ยตอนต้นเกมจะได้เตรียมตัวถูกนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ